ก็สวัสดีนะครับผมสวัสดีนะฮะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับนะครับ มาพบกันเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้ก็จะมาแบ่งปันเนาะเป็นสูตรนะครับ2ตัวนะครับ2ตัวนะมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับมีทั้งหมด9ชุดนะครับผมนะเดี๋ยวผมขอแจ้งเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะแจ้งเรื่องนี้ก่อนแล้วกันสูตรนี้นะผมนะสมาชิกหลายๆท่านนะผมนะ สูตร3ตัวแข่งๆนะครับผมนะเป็นสูตรเลขวินนะครับเอาไปจับไป3ตัวนะครับผมว่าเข้ามาหลายงวดนะสูตรแข่งๆนะครับก็มีสมาชิกหลายท่านนะฮะ ทักเข้ามานะไม่ใช่แค้นๆอาจารย์นะครับแข่งๆนะครับแข่งๆ <laughs> นะครับผมโอเคเดี๋ยวมาดู ตรงนี้กันนะครับสำหรับสูตรนี้นะฮะ ก็ สูตรนี้เนี่ยชื่อเป็นสูตรอะไรดีนะฮะ นะครับผมนะ ก็ สูตรนี้เนี่ยก็เป็นสูตรเสือดาวแล้วกันนะครับผม นะ เสือดาวแล้วกันนะครับ นะครับผม เสือดาวเนาะ เสือดาว7สีด้วยนะครับ ชื่อสูตรนะครับ7สีนะครับผม <laughs> นะฮะ เสือดาวอย่างเดียวไม่พอต้อง7สีด้วยนะครับ ถึงจะอลังการนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาดูกันนะสูตรนี้ก็เป็น9ชุดนะครับ9ชุดนะฮะ9ชุดมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับผม ชื่อสูตรแต่ละสูตรนะทุกท่านเนาะ <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวมารับชมกันได้เลยนะทุกท่านเดี๋ยวมารับชมกันได้เลยสำหรับสูตรนะครับ ตรงนี้นะครับผมนะสถิตินะผมนะที่ทำไว้เนี่ยประมาณ3งวดนะ3งวดนะเข้าได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับผมนะ ก็เป็นสูตรดาวสูตรเสือดาว7สีนะครับผมนะเดี๋ยวผมขอเขียนไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาคำนวณไปพร้อมๆกันนะครับสำหรับตรงนี้ นะฮะ2661เนาะ โอเคนะครับผมนะเดี๋ยวมาต่อกันนะครับผมนะเดี๋ยวมาต่อกันนะฮะก็เมื่อกี้ผมก็ไปทำตัวเลขให้มาเนาะนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาคำนวณไปพร้อมๆกันนะครับ ถ้าเรามานั่งเขียนตั้งแต่แรกเนี่ยนะครับผม กลัวว่าคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับผมนะคลิปจะยาวเกินไปผมก็เลยไปเขียนมาให้ก่อนแล้วนะครับผมนะก็เหลือแค่คำนวณนะครับเดี๋ยวมาคำนวณพร้อมๆกันนะทุกท่าน นะครับเดี๋ยวมาคำนวณพร้อมๆกัน โอเคนะครับก็สำหรับวิธีคำนวณนะครับวิธีคำนวณนะฮะสูตรแรกนะครับสำหรับสูตรแรกเนี่ยเราใช้เป็นตรงนี้นะครับผมนะสูตรแรกเราใช้เป็นหลัก10นะครับหลัก10ล่างแล้วก็ หลักหน่วยล่างนะครับผม ถัดมา บวกกับ3ตัวท้ายนะผมเป็นครั้งที่2นะเป็นหลักร้อยนะครับที่นำมาบวกกัน2ครั้งแล้วก็นำมาบวก9คงที่อีก1ครั้งนะทุกท่านนะ ถัดมานะครับสูตรที่2นะจะเป็นหลักแสนบวกแสนนะครับบวก3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับผมนะเป็นหลักร้อย1ครั้งแล้วก็บวก3ตัวหน้าครั้งที่2นะครับเป็นหลักร้อยอีก1ครั้งและบวก6คงที่นะครับผมนะตามนี้เลยนะครับจับคู่ก็จะได้ประมาณ9ชุดนะครับ มาได้ทั้งบนแล้วก็ทั้งล่างนะครับผมนะ จับคู่ได้9ชุดมาได้ทั้งบนและทั้งล่างอ่ะเดี๋ยวมาคำนวณไปพร้อมๆกันนะครับ ตรงนี้นะครับผมนะ นะครับผม ตรงนี้เราใช้เป็น4เนาะตรงนี้นะครับ4นำมาบวก6นะฮะทุกท่านนะ ถัดมาบวก2บวก2นะครับ ถัดมาบวก9นะคงที่นะครับผมนะอ่ะก็ผลลัพธ์นะครับผมนะตรงนี้4บวก6บวก2บวก2บวก9นะครับผลลัพธ์เนี่ยที่ได้เนี่ยได้เป็น23นะครับผมนะ23ตรงนี้นะครับผมนะถัดมาก็เป็น สูตรที่2เนาะเราใช้เป็น9นะครับที่นำมาบวก9บวกด้วย9นะครับผมแล้วก็นำมาบวก3นะครับ ถัดมาบวก7นะฮะ แล้วก็บวก6คงที่นะทุกท่านนะ ก็ผลลัพธ์ตรงนี้นะครับ <coughs> สักครู่นะเดี๋ยวผมดูให้ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ผลลัพธ์ตรงนี้เนี่ยได้เป็น30นะครับ34นะทุกท่านนะ34ตรงนี้เราใช้เลข3นะผมที่นำมาวางไว้เลยนะครับนะ3บวกด้วย1คงที่นะครับผมนะได้เป็น4นะครับ4บวกด้วย นะครับ4บวกด้วย2คงที่นะครับผม ได้เป็น6เนาะทุกท่านเนาะถัดมาตรงนี้เราใช้เป็น4นะครับดึงมาไว้ตรงนี้เลย4นำมาบวก4คงที่นะครับ ได้เป็น8นะ8นำมาบวก1คงที่นะได้เป็น9นะครับผมนะจับคู่ก็จะได้ประมาณ9ชุดนะครับตรงนี้จะได้เป็น34นะครับ38 39นะครับ44 48 49นะครับแล้วก็68 69 64 68 69นะทุกท่านนะ เดี๋ยวมาดูกันนะสำหรับงวดนี้เนี่ยออกเป็น100นะครับ994นะครับผมนะส่วน2ตัวเนี่ยออกเป็น84นะครับ84งวดนี้นะครับผมเข้า2ตัวเลยนะจับคู่นะครับถ้าจับคู่เนี่ยเข้า2ตัวเลยนะครับงวดนี้เนี่ยนะครับเนี่ย4นะครับ4เข้า8นะครับผมกับ9นะครับไปเข้า2ตัวนะครับผมด้านบนนะตรงนี้ เนี่ยนะครับผมนะถ้าจับคู่เนี่ยยังไงก็มี4ติดอยู่แล้วนะครับ48 49นะครับผมนะ48 49เนี่ยติดกันอยู่แล้วนะฮะ นะครับผมนะก็ถ้าจับคู่จะได้ประมาณ9ชุดนะครับผมนะ ตามนี้งวดแรกนี่ก็เข้าไปเป็น2ตัวเนาะ2ตัวล่างนะครับแต่ที่ทำมาเนี่ยสถิติ3งวด นะครับจะเข้าล่างซะส่วนใหญ่นะครับมาเข้างวดแรกเนี่ยนะครับผมนะที่เข้า2ตัวบนนะครับผมนะแล้วก็2ตัวล่างนะครับเข้า2ทั้ง2เลยนะครับ <coughs> โอเคนะครับก็เดี๋ยวมาดูถัดมากันเนาะเดี๋ยวมาดูถัดมากันนะครับถัดมาเป็นงวดที่2นะครับเราใช้เป็น1นะครับผมขอไปเราใช้เป็น8นะครับ8นำมาบวก4นะฮะ ถัดมาบวก8บวก8แล้วก็บวก9นะครับผมโอเคนะทุกท่านนะตรงนี้ใช้เป็น8บวก4บวก8บวก8บวก9นะผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยได้เป็น37นะครับ37นะทุกท่านนะถัดมางวดที่2นะไปใช้เป็น1บวก1นะครับบวก0บวก7บวก6คงที่นะครับผมสักครู่นะครับ1บวก1นะครับบวกด้วย0นะครับบวกด้วย7เนาะ แล้วก็บวกด้วย6คงที่นะครับผมนะผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยตรงนี้เนี่ยจะได้เป็น15นะครับผมนะ15เราใช้เป็น7นะครับ นะนำมาวาง7นำมาบวก1คงที่นะได้เป็น8นะครับ8ตรงนี้นำมาบวก8ตรงนี้นำมาบวก2คงที่นะครับ8ตรงนี้นำมาบวก2คงที่ได้เป็น0นะครับผม นะครับผมนะถัดมาตรงนี้ใช้เป็นเลข5นะครับที่นำมาวางไว้เลยนะครับ5บวกด้วย4คงที่นะครับได้เป็น9นะครับ9บวกด้วย1คงที่ได้เป็น0นะครับผมนะงวดนี้ออกเป็น2นะครับทุกท่าน2 0 1นะครับ303นะทุกท่านนะ0 2ตัวออกเป็น70นะครับ งวดนี้ก็เข้าไปนะเป็น2ตัวล่างนะครับนะ เข้าไปนี่นะเอ้า <laughs> เป็นวงศูนย์ เป็นวงศูนย์นะครับตรงนี้นะทุกท่านนะ70นะถ้าจับคู่ก็จะได้ประมาณ9ชุดนะก็มี70ด้วยนะก็เข้าไปเนาะ นะฮะเอาไว้ ไปซื้อสลากกินแบ่งกันนะครับผมนะทุกท่านนะ ถัดมานะครับ <coughs> ถัดมานะครับเราใช้เป็น7นะครับผมนะบวกด้วย0นะครับบวกด้วย5บวกด้วย5นะครับแล้วก็นำมาบวก9เนาะทุกท่านเนาะ ถัดมาตรงนี้ใช้เป็น2บวก2เดี๋ยวผมขอเขียนไว้ก่อนนะว่านะ เดี๋ยวมาคำนวณทีเดียวนะครับ แล้วก็นำมาบวก6นะครับผม โอเคก็สำหรับงวดที่3เนี่ยอันนี้ก็เป็นงวดประจำวันที่30นะครับธันวาคมนะอันนี้เป็นสูตรใหม่นะผมบอกไว้ก่อนนะครับเป็นสูตรใหม่นะไม่ใช่ว่า งวดที่แล้วไม่เข้านะครับอันนี้เป็นสูตรใหม่นะอันนี้ผม ทำขึ้นใหม่นะครับผมนะอันนี้เป็นสูตรจากการคำนวณสถิติย้อนหลังนะครับเดี๋ยวสูตรไหนที่ชนกันเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะจับมาให้ดูนะฮะว่าเลขไหนที่ชนกันเยอะนะครับผมทุกท่าน โอเคนะครับ บางทีก็พูดเยอะหน่อยนะ channel ผมนะครับผมนะ จะพูดเยอะหน่อยนะบางทีก็เน้นเอาสนุกนะแต่วันนี้คุยเยอะไม่ได้ <laughs> คุยเยอะไม่ค่อยได้นะครับนะง่วงนอนแล้วนะครับ <laughs> นะครับผมนะ โอเคเดี๋ยว มาดูกันต่อนะสำหรับตรงนี้นะครับ ตรงนี้ใช้เป็น7บวก0บวก5บวก5บวก9เนาะผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยได้เป็น26นะครับถัดมาตรงนี้สูตรที่2เนาะ <coughs> 2บวก2นะครับ2เป็น10 2เป็น5เป็น21นะครับผมโอเค ตรงนี้เราใช้เป็นเลข6นะที่นำมาวางไว้เลย6บวกด้วย1คงที่ได้เป็น7นะครับ 7บวกด้วย2คงที่นะผมนะได้เป็น9เนาะถัดมาตรงนี้ใช้เป็นเลข1นะครับที่นำมาวาง1บวก4คงที่นะผมนะได้เป็น5นะครับ5บวกด้วย1คงที่ได้เป็น6นะครับโอเคนะครับถัดมางวดนี้นะครับ งวดนี้ นะครับงวดนี้เนี่ยเป็น8036นะครับผม วันนี้ง่วงนอนมากเลยนะครับผมทุกคนนะครับ ไม่ค่อยได้เล่นกันเลยนะครับวันนี้ นี่นะเป็น0กับ1นะครับผม เนี่ยที่เข้านะครับผมถ้าจับคู่ก็เข้านะครับเป็น9119นะครับ โอเคนะครับผมทุกท่านนะเดี๋ยวมาดูถัดมากันนะถัดมาอันนี้เป็นงวดประจำวันที่17นะครับผมนะ17มกราคม2564นะครับผมนะตรงนี้ผมใช้1บวกด้วย9นะครับผมนะ บวกด้วยนะครับ3บวกด้วย3นะครับบวกด้วย9คงที่เนาะถัดมาตรงนี้ใช้เป็น8บวกด้วย8นะครับ บวกด้วย3นะครับผมนะบวกด้วย8แล้วก็บวกด้วย6นะครับผมโอเค นะครับสักครู่นะครับ ผมขอใช้เครื่องคิดเลขแป๊บนึง <coughs> นะครับผมนะเดี๋ยวมาดูสูตรนี้กันนะครับเป็นสูตรเสือดาว7สีนะครับ เสือดาว7สีมณี7แสงเนาะน่าจะมณี7แสงด้วยนะฮะ <laughs> เอาไว้เป็นสูตรอื่นแล้วกันนะทุกคน <laughs> นะครับชื่อสูตรนี้ก็ตลกนะครับผมนะโอเคนะครับผมถัดมาตรงนี้เราใช้เป็น1บวก9นะครับผมสักครู่นะ1บวก9บวก3บวก3บวก9นะครับก็ผลลัพธ์ที่ได้ตรงนี้ได้เป็น25นะครับ ตรงนี้ก็ใช้เป็น8บวก8นะครับบวก3บวก8บวก6นะครับผมก็ได้เป็น33แล้วกันเนาะ นะครับผม หลายๆท่านก็ทวงนะครับทวงสูตร3ตัวผมมาเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะหาเวลาทำให้นะครับผมนะสูตร3ตัวเนาะ อย่างงวดนู้นนะครับผมนะที่ออกเนาะโอ้โหเข้ากัน404นะครับที่เข้าไปเนาะ นะฮะ404นะครับที่เข้าไปก็ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับงวดนั้นนี่โอ้โห นะครับปังๆเลยนะปังๆเลยเดี๋ยวผมทำให้นะสูตร3ตัวนะเดี๋ยวผมหาเวลาทำให้นะครับ โอเคนะครับตรงนี้เราใช้เป็น5นะครับ ที่นำมาวาง5บวกด้วย1คงที่ได้เป็น6นะครับ6บวกด้วย2คงที่นะครับ6 7เป็น8เนาะ โอ้โหเลขเนี่ยมาเหมือนกันหลายสูตรนะทุกท่านนะสักครู่นะครับผมขอแอบดูสูตรแป๊บหนึ่งนะครับ เลขชนกันค่อนข้างเยอะนะครับผมนะ งวดนี้ ตรงนี้ใช้เป็น3 3บวกด้วย4คงที่นะ3บวกด้วย4คงที่ได้เป็น7นะครับผม ถัดมา7ตรงนี้บวก1คงที่ได้เป็น8นะครับผมนะถ้าจับคู่นะครับผมอันนี้เป็นงวดประจำวันที่10เท่าไหร่อ่ะ10เท่าไหร่ทุกท่าน ใครจำได้บ้างสมองผมเบลอแล้ว เป็นงวดประจำวันที่นะผมว่า17นะ มกรานะครับผมนะ นะฮะ นะฮะ ตรงนี้ถ้าจับคู่ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เป็น53นะครับผม57นะครับผม58นะครับ ไปตรงกับเลขดังหรือเปล่านะ63นะครับ67นะครับแล้วก็68นะครับผมนะ วันนี้ผมว่าจะ ตัดคลิปให้นะที่ผมไปทำบุญวันเกิดมานะทุกท่านนะ ที่จะตัดคลิปให้นะครับผมไม่ได้ตัดแล้วนะครับมัว <laughs> นั่งคิดสูตรนานไปหน่อยนะครับวันนี้ ไม่ตัดให้เลยเดี๋ยวมีโอกาสว่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้ นะครับผมนะ โอ้ยนะฮะ งานค้างไว้เพียบเลยนะครับผม เป็นงวดประจำวันที่17เนาะมกรานะครับ64นะครับผมนะก็ตามนี้นะครับผมนะไปชนกับสูตรไหนบ้างนะครับ แต่สูตรนี้จะไปเข้าล่างนะทุกท่านนะเนาะจะไปเดินล่างซะมากกว่านะ58นะที่ไปชนกับไอ้58ที่ไปชนกับสูตรไอ้ตรงนี้นะเป็นเลขวินนะครับผม นะครับ61สักครู่นะเดี๋ยวผมให้ดูทุกท่าน เนี่ยนะครับไปชนกับสูตรนี้นะไปสูตร <laughs> ไปชนกับสูตรนี้นะ ไปชนกับเนี่ยนะครับไปชนกับ3ตัวตรงนี้นะครับ3ตัวแข็งๆนะไม่ใช่แข็งๆเนาะ <laughs> หลายท่านทักเข้ามา3ตัวแข็งๆนะจ๊ะนะครับผมเนี่ยไปชนกันนะฮะ เนี่ยนะครับผม58นะครับผมที่ชนกันเนาะ แล้วก็ ชนอะไรกัน35เนาะ35ที่ชนกันนะครับ58กับ35ที่ชนกันเนาะงวดที่แล้วนะครับสูตรนี้เนี่ยก็2ตัวเนี่ยนะครับผมที่มาเนี่ยเป็น28นะครับที่เข้าไปแล้วก็19นะทุกท่านเนี่ย19ก็เข้านะไม่ใช่ไม่เข้านะ ครับ19ก็เข้าเหมือนกันนะครับผมทุกท่านนะเนี่ยนะครับผมนะเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะสูตรนี้แต่เสียดายนะครับงวดที่แล้วผมไม่ได้จับชนไว้ให้เนาะ แต่ผมเอาไว้เป็นเลขเด่นให้อย่างเดียวนะครับ นะเห็นว่าเข้าดีก็เลยจับมาชนให้นะโอ้โห นะครับผมนะ ถ้าเดินแบบนี้ต่อนะโอ้โหนะครับผมนะแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวนะครับผมโดนเรียกนะครับผม <laughs> เข้าบ่อยจัดนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกท่านนะวันนี้นะครับเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมจะลงให้ช่วงประมาณ 10 โมงแล้วกันนะครับก็ท่านใดที่รออยู่นะรอตั้งแต่เมื่อวานนะครับผมเมื่อวานผมไม่ได้ลงให้ <laughs> ต้องขออภัยนะผมเลทอยู่เรื่อยเลยนะครับผมนะ นะฮะโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คุยกันมามากแล้วเนาะทุกท่านเนาะไว้เจอกันใหม่นะครับไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวนะครับผมน่าลาไปก่อนนะครับสวัสดีทุกท่านนะ